สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูภาพกับบูนสามวาวันนี้นะครับ นำท่านมาชม พระกริ่ง ฉายาของท่าน นะครับที่ นัก นักสะสมพระเนี่ยกล่าวขานก็คือ ขานนามท่านว่าพระกริ่งนักโทษประหารนะครับฟังแล้วก็ น่าสนใจไหมครับ ว่าทำไมถึงขนานนามท่านว่าเป็นกริ่งนักโทษประหาร จริงๆชื่อของท่านไม่ใช่ ชื่อนั้นนะครับเป็นชื่อ ท่านชื่อหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นกริ่งรุ่นแรกนะครับของท่านก็คือปีศูนย์แปด เป็นกริ่งที่ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่วัด พระพุทธรูปองค์นี้นะครับอยู่ที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับ เดิมเนี่ย ท่านเป็นพระพุทธรูป สมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุทัยธานีนะครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดกวิดนะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยซึ่งมีพุทธลักษณะเนี่ยงดงามนะครับหน้าตักสามศอก ปางมารวิชัยเนื้อสำริด คาดว่าสร้างสมัยพญาลิไทยนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าวัดกวิดนั้นเนี่ย ในตอนหลังเนี่ยก็เป็นวัดที่ ไม่ค่อยได้รับการดูแลนะครับก็คล้ายๆวัดล้างเนี่ยแล้วก็มี ศาลาก็ที่ที่ประดิษฐานท่านเนี่ยก็ไม่สวยงามนะครับ สม สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับเฮงเนี่ย วัดมหาธาตุ ท่านได้มาพบเห็นนะครับก็จึงมอบหมาย ให้พระราชอุทัยกวีนะครับพุทธเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีในขณะนั้นเนี่ย ให้ให้ดูแล พระพุทธรูปองค์นี้ให้ดีนะครับต่อมาก็เลยย้ายพระพุทธรูปองค์นี้ ไปประดิษฐานที่วัดสังกัด รัตนคีรีนะครับแล้วก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่พระเศียรของท่านนะครับพร้อมกับถวายพระนามให้ท่านใหม่ว่าเป็นพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานี ตลอดมานะครับแล้วก็จะมีพิธีใหญ่เนี่ยในวันแรม หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับของทุกปี ที่จะมี ประเพณีตักบาตรเทโวนะครับก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยห้าร้อยรูปเนี่ย ลงจากยอดเขาสแกกรังนะครับมารับบาตร นะครับก็นับว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอุทัยธานีที่ถือปฏิบัติกันมานะครับ พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ได้มีวัตถุมงคลที่สร้างในของท่านเนี่ยนะครับในรูปแบบของพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญ สามเหลี่ยมนะครับรุ่นแรกปีศูนย์แปด แล้วก็มีพระกริ่ง องค์เล็กเนี่ยนะครับนี่องค์ขนาดแค่ ไม่เกินสองเซนนะครับขนาดเล็ก แต่รูปเนี่ยขยายใหญ่เลยนะครับจริงๆแล้วขนาดแค่ สูงไม่เกินสองเซนกว้างหนึ่งเซนเท่านั้นเองนะครับเป็นองค์เล็ก เทียบกับเหรียญบาทแล้วก็เท่าๆกับเหรียญบาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีคณาจารย์เนี่ยปลุกเสกพระรุ่นนี้ อยู่ด้วยกันหลายรูปนะครับ ยกตัวอย่างอาทิเช่นก็คือหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์นะครับซึ่งทำให้พระรุ่นนี้มีพุทธคุณสูงนะครับ ที่ขนานนามท่านว่าเป็นกริ่งนักโทษประหารเนี่ยก็เพราะว่า มีเรื่องเล่ากันว่ามีนักโทษเนี่ยต้องประหารนะครับด้วยการยิงเป้าเนี่ยที่เรือนจำบางขวาง ได้เข้าหลักประหารแล้วเนี่ยมือเพชฌฆาตเพชฌฆาตเนี่ยก็ ลั่นไกนะครับ แต่ปืนเนี่ยกลับดังแชะแชะแชะนะครับ ถึงสองครั้งนะครับยิงสองครั้งก็ยังแชะแชะแชะอยู่เนี่ย ยิงเท่ากับ ยิงแล้วลูกปืนไม่ระเบิดนะครับ ก็คือแล้วก็ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ต้องสำรวจตรวจตราว่าเอ๊ะปืนเป็นอะไรหรือเปล่าปืนก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็สำรวจที่ตัวนักโทษว่ามีอะไรดีหรือเปล่าพกอะไรไว้เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ ในแดนประหารเนี่ยเคยเกิดขึ้น นะครับเคยเกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ค้นตัว นักโทษคนนั้นนะครับ เจอ ว่าได้อมพระกริ่งรุ่นนี้ไว้ในปากนะครับเจ้าเจ้าหน้าที่ก็เลยได้จัดการนำออก แล้วต่อจากนั้นก็สามารถประหารได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่โจษจันกัน มาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็พระกริ่งรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ มีราคาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้เห็นไหมองค์องค์เล็กนิดเดียวเองนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เพื่อนเนี่ยบอกว่าเอาให้เลือกเอานะครับเขาสะสมพระอยู่ในกล่อง กล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กที่เป็นกล่องขนมปังเนี่ยนะครับมีละมีเหมือนพระใหม่ๆทั้งนั้นนะครับเขาก็บอกเอาเลือกเอาเลย เอาองค์ไหนก็เลือกเอาผมก็เออเคยเห็นองค์นี้นะครับว่ามีเลขเก้าเนี่ย เอ๊ะเจ้าคุณนอหรือเปล่านะครับ จะจะขอเรียนว่า องค์นี้คล้ายๆกับ พระพุทธมงคลนายก ที่ออกวัดวังกระโจมนะครับกริ่งขนาดเท่ากันเลยนะครับ เหมือนกันแทบจะทุกอย่างผมยังนึกว่าองค์นี้เป็นของเจ้าคุณนอปลุกเสก จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมีความต่างกันก็คือ พุทธลักษณะเนี่ยรูปร่างหน้าตาของท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้น่าจะ แตกต่างกัน ของเจ้าคุณนอเนี่ยน่าจะยาวกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็มีปีกค่อนข้างจะกว้างกว่านะครับองค์นี้จะหน้าเล็กกว่า แล้วก็เป็นพระ กริ่งปั๊มนะครับอันนี้ก็เป็นพระกริ่งปั๊มเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เนื้อทองเหลืองอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับเป็นกิ่งปั๊มมีรอยตัดแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าพุทธลักษณะเนี่ยแตกต่างกัน ก็คือว่า องค์นี้น่าจะเล็กกว่าแล้วก็ไม่มีขอบตัดเนี่ยจะจะชิดองค์พระมากกว่านะครับ แล้วก็ข้างหลังเลขเก้าเนี่ย ก็จะ มีแค่เลขเก้าเท่านั้นนะครับไม่มี ไม่มียันอยู่ข้างล่าง ถ้าของเจ้าคุณนอที่เป็น เจ้าคุณอุดมสร้างวัดวังกระโจมเนี่ยนะครับ ก็จะมียันอิสวาสุอยู่ตรงตรงฐานตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงฐานตรงนี้จะมียันอิสวาสุแล้วก็เลขเก้าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับถ้าเป็นของวัดวังกระโจมนะครับ ของวัดวังกระโจมเนี่ยจะออกปีหนึ่งสอง แต่ของวัดสังกัดรัตนคีรีเนี่ย หลวงพ่อมงคลศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็จะ ออกปีศูนย์แปดนะครับ ราคาค่านิยมเนี่ยของ หลวงพ่อมงคลศักดิ์สิทธิ์ปีศูนย์แปดเนี่ยเนื่องจากมีปาฏิหาริย์เรื่องเล่ากัน ว่าเป็นกริ่งนักโทษประหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดของมหาอุด แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เมตตามหานิยมด้วย ก็ถือว่ามีประสบการณ์ ทีเดียวแล้วก็ราคาเช่าหาก็เลยสูงกว่าของวัดวังกระโจมนะครับซึ่งสร้างปีหนึ่งสอง รูปแล้วก็ ใกล้เคียงกันมากนะครับถ้า ผมว่าผมเองเนี่ยยังเข้าใจผิดว่าองค์นี้เป็นเจ้าคุณนอแต่มาดู มาดูแล้วเออไม่ใช่นะเป็นของวัด สังกัดรัตนคีรีนะครับก็ ราคาสูงกว่านะครับอันนี้ราคาสูงกว่าประมาณหลัก สองพัน ขึ้นนะครับ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญนะครับเหรียญปีศูนย์แปดเนี่ย มีการเช่าหากัน ถึงเกือบหมื่นนะครับหลักพันปลาย ซึ่งขึ้นอยู่กับความสวยนะครับปีเดียวกันปีศูนย์แปด ก็ได้หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราปลุกเสกเนี่ยก็ถือว่าวัตถุมงคลของท่านก็ เป็นมีราคาสูงนะครับหลักแสนเหมือนกันนะครับสวยๆบล็อกนิยมเนี่ยเหรียญท่านก็ถือหลักแสนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์นี้ก็ถือว่า หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราได้ร่วมปลุกเสกเนี่ยก็ ถือเป็นวัตถุมงคลของท่านได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาส่องกันนะครับ หน้าของท่านต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จำเม็ดพระศกให้ดีนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนของวัดวังกระโจมนะครับหน้าไม่เหมือนกันนะครับ หน้าของท่านจะเล็กกว่านะครับ หน้าของท่านจะออกเป็นพระสุโขทัยนะครับ แล้วก็ที่มือของท่านนะครับก็จะมี รอยเห็นไหมมีนิ้วเหมือนนิ้วโป้งเนี่ยมีมีเส้น แสงสะท้อนมากเลยนะครับเพราะเงา เนี่ยนะครับ เหมือนคล้ายๆนิ้วโป้งจริงๆแล้วนิ้วโป้งอยู่ อยู่ข้างล่างแล้วนะครับแต่เนี้ยมีอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่เกินขึ้นมา เป็นพระปั๊มนะครับก็จำเหมือนเหรียญนะครับ มีรอยเส้นๆนะครับที่ ที่ริ้วๆเนี่ย เป็นรอยกระแทกนะครับที่ใน ซอกของวงแขนเนี่ยของท่านนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับก็จะเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ แล้วก็ ที่มือของท่านนะครับทั้งมือ มือขวานี่ก็มี มีเส้นคล้ายๆนิ้วโป้งเนี่ยแยกออกมานะครับ แล้วก็ที่มือซ้ายเนี่ยก็มีเส้นแนวนอนนะครับ ที่เป็นมีเหมือนเป็นรอยปั๊มมานะครับ แล้วที่พระบาทท่านเนี่ยก็นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านก็จดจำไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นพระกริ่งที่ แล้วก็มีเส้นเนี่ยปลายเห็นไหมที่ฐานท่านเนี่ยตรงปลายนิ้วนะครับก็จะมี เส้นตกลงมาเนี่ยนะฮะเป็นติ่ง นี่นะครับ อันนี้เป็นติ่ง ตกลงมา แล้วก็ที่ปลาย ปลาย เท้าของท่านนะครับก็จะมีเส้นเกินออกไป อันนี้ก็กิ่งปั๊มนี่ก็ดูไม่ยากนะครับเพราะว่าการ ทำเนี่ยค่อนข้างจะยาก การถอดพิมพ์แล้วก็ไม่เหมือนนะครับ ก็ดูรอยตัดนะครับ รอยตัดต้องเป็นลักษณะนี้นะครับมี เส้นบ้างๆนะครับที่หู นะฮะที่ที่ที่หูเนี่ยมีเห็นไหมมีสามเส้นเส้นบ้างๆนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยที่แขนที่ข้อศอกนะครับก็จะมีบ้างๆนะครับแล้วก็มีรอยตัดที่หัวเข่านะครับแล้วก็เนี่ยที่ปลาย อาสนะนะครับก็มีบ้างๆอันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่แขนก็มี สามบั้ง นะครับ แล้วก็ที่ ที่หูพระกันของท่านนะครับก็เป็นรอยบ้างนะครับ แล้วก็ที่ อาสนะ นะครับอาสนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นผิวต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยที่ที่ในข้อใน ซอกแขนนะครับต้องเป็นลักษณะนี้เลยนะครับมีเส้นอยู่ข้างใน เป็นพระปั๊มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนเนี่ยที่ ที่พระกันหรือหูท่านก็จะมี มีรอยของการปั๊มนะครับเนี่ยมีรอยของการปั๊ม แล้วก็พระเกศของไอ้พระศกของท่านนะครับก็จะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับ เม็ดไม่ ไม่คมมากนะครับก็คมพองาม นะครับแต่ไม่เบลอนะครับต้องไม่เบลอ นะครับ ค่านิยมสูงกว่าของท่านเจ้าคุณนอนะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะตรงนี้ไม่มีไม่มียันนะครับตรงอาสนะท่านเนี่ย ถ้าของท่านเจ้าคุณนอวัดวังกระโจมปีหนึ่งสองเนี่ย จะมียันนะครับ แล้วเลขเก้าก็จะใหญ่กว่านี้นะครับตรงนี้เลขเก้าเล็กก็ถือเป็นบล็อกนิยมนะครับ แล้วก็ใต้ ฐานนะมีการอุดกริ่ง แล้วก็เป็นวงเดือนนะครับ ถือว่าเป็นวงเดือนเนี่ย ก็ สวยงามนะครับเป็นวงเดือนปลอมยากเหมือนกันนะครับ อุดแล้วก็มีวงเป็นคล้ายๆที่เขากลึงนะครับเพื่อให้ฐานเรียบเนี่ยใช้การกลึง ก็เป็นรอยวงเดือนแบบนี้เลยนะครับ บางองค์ก็อาจจะไม่คมเท่านี้องค์นี้เนี่ยแทบไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเก็บมาอย่างดีนะครับ ใส่กระป๋อง ผมก็ไป แหมเขาเหมือนกับลองของให้เราเลือกนะครับ ผมก็เลือกได้ดีได้ถูกทีเดียวนะครับองค์จิ๋วเดียวเองนะครับ เราก็ไม่รู้จักนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็ถือว่า เลือกได้ถูกนะครับเลือกถูกทีเดียว ก็เป็นพระหายากนะครับเป็นพระที่หายาก นี่ผมเพิ่งเจอองค์เดียวเองนะครับตั้งหลายสิบปีแล้วเพิ่งจะเจอองค์เดียว นะครับวันนี้ก็เลยมาให้ท่านชมนะครับเพื่อที่เผื่อท่านจะมีอยู่ที่บ้าน หรือท่านไปพบเจอที่ไหนเนี่ยผมว่า คนให้เช่าเนี่ยไม่น่าจะรู้จักแล้วนะครับอาจจะตีเป็นของท่านเจ้าคุณนอ ของท่านเจ้าคุณอุดมที่สร้างนะครับ แล้วก็เราอาจจะเช่าหาได้ถูกกว่า ถูกกว่าราคา ค่านิยมของ ของวัด รัตนวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับหรือที่เรียกว่าหลวงพ่อมงคลศักดิ์สิทธิ์ หรือเรียกว่ากริ่งนักโทษประหาร นะครับวันนี้บูนสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันหน้าจะนำพระดีๆมาให้ท่านชมอีกนะครับ ท่านก็โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ